ครับตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับกับทีมงาน ทองภักดีครับลุ้นกันชมกันแล้วครับทองภักดี พี่น้องครับ มัดเด็ดบัดไงประจำรายการกันครับทองภักดีครับ ความมาตรฐานไม่ต้องพูดถึงครับสุดยอดมากๆครับ ครับลุ้นกันครับเพกไงครับพี่น้องครับทองภักดีครับ เอาละครับพี่น้องครับพี่เลี้ยงลงจากฐานแล้วครับ สำหรับทองภักดีครับ
ไอ้ผู้ละสี่เจ็ดคู่ปั๊บ เจ็ดมาเจ็ดเจ็ด เจ็ดไม่มีห้าเจ็ดอ่ะ สี่เจ็ดสี่เจ็ดสิเลยอยู่นี่ คนนักกันเนาะ คนนักกันเลย
ที่ยังต้องกราบ บอกเราจังหวัดก็ที่บอกผู้เป็นสถานลูกหลานงานทองภักดี มาสู่เรือพี่น้อง ขอผ่านราคาด้วยเถิด เรียบร้อยแล้ว บังไฟแรงทดลองสูงสูง ลงตาตา ทำลายไหล สัญญาณ ทอง พักดีเป็น สาม สองไป ติดตามนิดๆนะครับสำหรับทีมงานทองภักดี อยากจะตียับอย่างเดียว
ครับลุ้นมันจะไหลบ่ไหลครับพี่น้องครับ
ปลอดภัยแล้ว เรียบร้อยลากไปล่างไปลงล่างให้สะอาดแล้วจังเนี้ยนะครับ
เป็นแนวตั้งเนาะครับแบบนี้พี่น้อง
เป็นออกไปดีก็ถือว่าเจอนะครับตอนทีมงานทองภักดีขอไปเปิดทันทีนะครับ ระบบของใหม่ทำงาน
ครับรุ่นหางครับ ทองภักดีครับพี่น้องครับ
หัวมาเป็นราคา ช่วงหนึ่งนะครับ ระบบเผาใหม่ทำงานแล้วก็ดับไฟควัน ติดมาจางๆสมบูรณ์ทุกอย่างหางดี
นี่ครับหางของ ทองภักดีครับหางทองภักดีพี่น้อง
มันเลี้ยงเขาเหรียญราคาไหนแปดสิบไปแปดสิบ ยาว โอ้วีบริสุทธิ์ อร่อยมันได้สบาย ยาว ร้อนถึงสามร้อย เจ็ดสิบแปดสิบ ไฟได้เจ็ดสิบ ตีเลยเจ็ดสิบวิ ก็ถึงแปดสิบหรอก
ประมาณเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบ ครับลุ้นกันครับพี่น้องครับหางของทองภักดีครับ สะอาดไหมแม่สะอาดสะอาด